สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณในวันนี้ตอนนี้ที่เรากำลังเปิดไพ่อ่านไพ่กัน นะคะ ก็มีการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เลือกกองที่1จะเริ่มจากซ้ายมือเคคือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ 1 2 3 แบบนี้เคยเห็นคอมเมนต์ว่าแบบแล้วฝั่งไหนจะรู้ได้ยังไงว่ามันกองที่1ก็ ถ้าฟังคลิปมาดีๆก็จะรู้ว่าเคบอกว่าฝั่งไหนคิดออกไหม1 2 3อย่างนี้นะคะโอเค สายตาสะดุดใบไหนให้เลือกฟังไพ่ใบนั้นกองนั้นก่อนนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะ1 2 3ตรึง กองที่1คือฝั่งนี้ผู้ชายที่ถือแก้วไวน์เนี่ยค่ะ ใครเลือกไม่ทันกดหยุดนะคะขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของ ตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยใช่ energy เราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนที่เลือกกองนี้คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มังกรกัน ตุล เมษสิงห์ธนู คำใบ้ที่1มีคนที่ติดเรื่องดื่มหรือว่าเรื่องแบบ ดูดบุหรี่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคนที่พูดเก่งคุยเก่งคุยไปเรื่อยพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยพูดเก่ง friendly นะคะมีแต่คนรักคนชอบไปไหนก็มีแต่คนรู้จักอะไรประมาณเนี้ยคำใบ้ต่อมาคือ มีความชัดเจน เกิดขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าตอนนี้ อาจจะชัดเจนในเชิงที่เป็นบวกหรือเป็นลบก็ตามแต่มีการชัดเจนเกิดขึ้นแล้วในความสัมพันธ์นี้ นะคะคำใบ้ต่อมา คืออะไร มีคน กังวล ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ในเชิงที่ว่าอาจจะดูแลได้ไม่ดีอาจจะดูแลได้ไม่ดีพอไม่ค่อยมีเวลา หรือกลัวจะทำให้ผิดหวังกลัวจะทำให้เสียใจ มีคนกังวลรู้สึกว่าแบบว่าเนี่ยเราอาจจะ ไม่ดีพอหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะดูแลเธอไม่ดีไหม เธอมีความสุขดีไหมเวลาที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะ คนที่คุณถามถึงคนคนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ วันนี้ตอนนี้ เขารู้สึกว่า คุณน่ะเป็นคนที่ คิดก่อนพูด คุณ มีอะไรในใจลำบากหรือว่าคิดมากหรือว่า ลำบากเรื่องเงินหรือว่ามีปัญหาเรื่องงานหรือ เรื่องอะไรที่คุณไม่แฮปปี้ไม่สบายใจอ่ะคุณก็ไม่บอกเขาอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามีอะไรก็พูดตรงๆสิมีอะไรก็บอกให้เขารับรู้ เราสองคนน่ะ ไม่ใช่คนที่เพิ่งรู้จักกันนะอะไรเงี้ยหลายๆคนนะ 90% ที่เลือกกองนี้คุณเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นคนคุยที่เราศึกษาดูใจกันแบบคุยชัดเจนว่าเราศึกษาดูใจกันนะอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกว่า ในเมื่อคุณเลือกที่จะ มอบหัวใจให้กับเขาเลือกที่จะศึกษาดูใจกันเลือกที่จะไปต่อด้วยกันน่ะ คุณก็ต้อง จริงใจตรงไปตรงมากับเขาสิอะไรเงี้ยทำไมต้องให้เขา เดาหรือว่าคิดมากเขากังวลมากเลยแล้วก็คิดในเชิงที่ว่า คุณไม่มีความสุขหรือเปล่าที่คุยกับเขาหรือว่าอยู่กับเขาเป็นแฟนเขาอะไรเงี้ย บอกเขาตรงๆอย่าให้เขาต้องสังเกตหรือว่าจับผิดเองอะไรเงี้ย แล้วคุณไม่มีความสุขจริงเหรอ <laughs> คุณไม่มีความสุขกับเขาเหรอหรือว่าอะไร ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ แต่นั่นก็แปลว่าเขาแคร์อ๋อนั่งเป็นอ๋อเขาเป็นคนที่คิดมาก แล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณมากๆเพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็ฉลาดในเรื่องของการ control อารมณ์ control น้ำเสียง แคร์ความรู้สึกเขาเขาก็แคร์ความรู้สึกคุณนั่นแหละแล้วทีนี้พอเขารู้ว่าคุณเป็นคนฉลาดอะคุณเป็นคนฉลาดเรื่องอารมณ์เป็นคนฉลาดแล้วก็รู้ว่าพูดยังไงเพื่อที่จะทำให้เขาแบบไม่สบาย ไม่คิดมากทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องไม่สบายใจอะไรเงี้ย ทีนี้พอเขารู้คุณเป็นคนแบบนั้นน่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่า คุณน่ะชอบเก็บอะไรหลายๆอย่างไว้ในใจแบกไว้คนเดียว แล้วก็ไม่ระบายออกมาอะไรเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณมีความสุขจริงๆไหมตอนที่อยู่กับเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยกังวลเขากลัวว่าคุณจะ ไม่แฮปปี้แล้วแบกอะไรหลายๆอย่างคนเดียวอ่ะคุณก็จะเหนื่อย เหมือนแบบถ้าเราเลือกที่จะเป็น แฟนกันหรือเลือกที่จะไปต่อด้วยกันเลือกที่จะเป็นคู่ชีวิตกันมันก็ควรจะแบ่งเบาอ่ะมันควรจะบอกให้รับรู้สิว่า ตอนนี้สุขตอนนี้ทุกข์ ไม่ใช่แค่จะแชร์สุขอย่างเดียวเขายินดีที่จะร่วมทุกข์ด้วยอะไรประมาณเนี้ย เขาไม่อยากจะแชร์สุขอย่างเดียวเขายินดีที่จะร่วมทุกข์ด้วยถ้าเกิดมันมีอะไรที่เขาพอจะช่วยแก้ปัญหาได้ คุณอย่าวางแผนคนเดียวแก้ปัญหาคนเดียวสิ อะไรประมาณนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณตอนนี้ แล้วก็สิ่งที่คนคนนี้จะทำ เร็วๆนี้เป็นเรื่องอะไร จะทำอะไร โอ้ ก็ถ้าเป็นแฟนกันแล้วก็จะยิ่งแบบ โอ้ย เป็นแฟนกันแล้วก็จะยิ่งแบบ รักกันมากขึ้น แฮปปี้มากขึ้น คุยกันเข้าใจมากขึ้น ใครที่เป็นคนคุยจะมีการ พูดชัดเจน ประกาศสถานะนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยค่ะ บางคนเป็นแฟนแล้วก็จะมีการ ขอแต่งงาน อะไรอย่างเงี้ย มีการเปิดเผยเรื่องของแบบ เรื่องบนโซเชียล เรื่องในชีวิตจริง เดินจับมือกัน อะไรที่มัน official อะทุกอย่างนะคะ แล้วก็เขาตั้งใจจะทำทุกอย่างเลยและ อะไรที่เป็นความสุขของคุณ อะไรที่ ทำแล้วคุณจะยิ้มได้ หัวเราะได้ มีความสุขอะ เขาจะทำทุกอย่างเลย เขาจะทำทุกวิถีทาง เพราะเขากลัวมากว่า มันเป็นความกลัวแล้วมันก็เป็นความกังวลใจว่าแบบ คุณเลือกเขาแล้วคุณจะไม่แฮปปี้อ่ะ คุณเลือกเขาแล้วคุณทุกข์หรือเปล่า คุณลำบากไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาแคร์ความรู้สึกคุณมากเลยนะคะ เขากลัวคุณ คิดมากเสียใจนอนไม่หลับ เขากลัวคุณไม่มีความสุขอ่ะ ประมาณนี้ คนคนนี้จริงใจมากเลยนะ จริงใจมาก แล้วก็ เวลาคุณพูดหรือบอกอะไรหรือแชทอะไรอ่ะ เขาจะสังเกต แล้วเขาก็จะ observe เขาจะรู้ว่าคุณพูดจริง หรือพูดจริงแล้วพูดไม่หมด หรือคุณแบบ กังวลอยู่ โทนเสียงแบบนี้ สีหน้าแบบนี้มีความสุขไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาน่ารักมากเลย energy เขานะ โอเค ขออนุญาตไปต่อเพื่อนที่เลือกกองที่2 กองที่2 ขอดูคำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์หน่อยนะคะ คนที่เลือกกองที่2เนี่ย มิถุนตุลกุม คุณหรือเขาก็ได้ มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ พิจิก มีน ทั้งหมดนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขา ความสัมพันธ์นี้ ไม่มีเรื่องของการดราม่าร้องไห้เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ FWB หรือคนเพิ่งรู้จักกัน หรือการแอบกิ๊กแอบคุยกัน มีคนคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ฉลาดสับรางเก่ง ยังไม่มีใคร พูดว่าฉันรักเธอออกมาตรงๆ แต่มันอาจจะมีการกระทำมีนู่นนี่นั่น แต่มีการแอบคุยแอบสับราง มีคน มากกว่า2คนในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกล่องอื่นได้ คนคนนี้เนี่ย เขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณคะ เขาอะรู้สึกว่าเขาเป็นคน เลือกได้ และ เขาก็รู้ว่าคุณก็มีสิทธิ์เลือกได้เหมือนกันอะไรเงี้ย คุณมีอีโก้เขาก็มีอีโก้คุณเก่งเขาเก่งอะไรที่คุณมีเขาก็มี เขารู้สึกแบบนี้มันเหมือนกับเราเท่าๆกันอะแล้วมันไม่มีใครยอมใครด้วยอะไรเงี้ย สิ่งที่เขารู้สึกเลยคือ เขารู้สึกว่าเขาควบคุมคุณไม่ได้เขาเดาใจคุณไม่ออกคุณอยู่เหนือความแบบ การควบคุมของเขาแล้วก็เขารู้สึกว่า เขาอ่านคุณออกก็จริงอ่านพฤติกรรมมาค่ะได้ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณตอนนี้นะทีนี้เขา ค่อนข้างมั่นใจเรื่องหนึ่งว่า คุณไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว มันเป็นประโยคนี้คุณไม่ได้คุยไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว อาจจะเพราะว่าลึกๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่า ใช่คือนั่นแหละนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณนะคะดังนั้นน่ะเขาเลยรู้สึกว่าในเมื่อคุณก็ไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว ดังนั้น ถ้าจะให้มองอนาคตร่วมกันน่ะ มันก็ยากนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นประโยคเนี้ยแบบมันก็ยากนะ มันก็ยากนะอยู่กันไปแบบเนี้ยก็ดีในเมื่อเรารู้ทันกันทุกอย่าง แต่ว่า มันสะดวกใจแบบเนี้ยทั้งสองฝ่ายอะไรประมาณเนี้ยนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึก ทีนี้ แปลกมาก energy แปลก สิ่งที่คนคนนี้จะทำต่อจากเนี้ยคืออะไร หนึ่งคือไม่มีเรื่องของสถานะ นะคะระหว่างคุณกับเขาเขาไม่คิดที่จะมีความชัดเจนหรืออะไร และถ้ามันมีคำพูดที่ว่าเธอจะเลิกกับเขาไหมอะไรเงี้ยคำตอบคือไม่เลิกมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสถานะใดๆในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือเขาจะโสดหรืออะไรเงี้ย มันจะอยู่แบบคลุมเครือ แบบนี้เริ่มยังไงก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดจากไพ่นะเขาคิดแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จได้ มันไม่สามารถไปเปลี่ยนไปเป็นแบบ จาก FWB สมมุติจาก FWB ไปเป็นแฟนแต่งงานอะไรเงี้ย จากคนเป็นกิ๊กกันแล้วจะกลายมาเป็นตัวจริงเดินข้างกันออกงานอะไรเงี้ยไม่เขาไม่คิดแบบนั้นเขาแค่รู้สึกว่าจะพูดหรือจะทำอะไรก็ได้ เพื่อให้ไอความสัมพันธ์เนี้ยมันก็อยู่ไปแบบเนี้ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบคนคุยหรือเป็นกิ๊กหรือเป็น FWB ก็ให้มันอยู่ไปอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เขารู้ว่า คุณเองอะ ก็ต้องการอะไรแบบนี้เหมือนกัน เพราะถ้าคุณต้องการอย่างอื่น คือต้องการความสัมพันธ์ที่มัน จริงจังจริงใจมีอนาคตแต่งงานได้นู่นนี่ คุณก็คงไม่มาคุยไม่มาคบกับเขาหรอก เพราะเขาก็เป็นอย่างเงี้ยแต่แรก ดังนั้นถ้าคุณโอเคแล้วเลือกที่จะ enjoy กับเขาตั้งแต่แรก ก็รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วว่าไม่สามารถคาดหวังอะไรได้ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ออกมาบอก และนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็จะทำอะไรเงี้ยเร็วๆนี้อะไรเงี้ยนะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่3 กองสุดท้ายนะคะ ขอดูคำใบ้ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ของคุณหรือเขาหน่อย จะได้รู้ว่าเลือกถูกกองไหม ฟังถูกกองไหมนะคะ คนที่เลือกกองที่3 คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นส่วนใหญ่เลย energy คือเมษสิงห์ธนู นะคะ คำใบ้ที่1 ความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคนคุยวนๆ แต่อาจจะไม่ได้คบ บางคนอาจจะเป็นแบบแฟนเก่าแล้วกลับมาคุยแล้วก็ยังไม่ได้คบอะไรเงี้ยนะคะ คำใบ้ต่อมาไม่ได้มี ใครที่เจ้าชู้หรือว่าคุยหลายคนในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณกับเขา กำลังสานสัมพันธ์กันอยู่มันคือการคุยคุยกัน ดูดูกันคุยคุยกันไม่มีสถานะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเคยเป็นแฟนเก่ากันมาก่อนหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าตอนนี้ energy มันคือคนคุยคุย ไม่มีสถานะนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำร้ายจิตใจกันถึงขั้นแบบรุนแรงเสียใจดราม่าไม่ขนาดนั้นไม่มี นะคะ ถ้าใครเคยอกหักดราม่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่กองนี้นะคะ แต่อันเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องดราม่าเสียใจร้องไห้บ้างนู่นนี่ แต่ว่า มันไม่ได้หนักหนาอะไรอะ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงเลือกกองอื่นได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คนคนนี้คิด หรือว่ารู้สึกกับคุณในตอนนี้ หนึ่งเขายังไม่ได้อินอะไรกับคุณ ยังไม่ได้มีใจ ยังไม่ได้เปิดใจด้วย แต่ยินดีทำความรู้จัก หรือว่าตอบแชท แค่ขอใช้คำว่ายินดีตอบแชท เพราะว่าเป็นคนที่มีมารยาทไม่ชอบ ทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แล้วก็ การได้แชทได้ตอบโต้ เฉยๆ เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้หมายความว่ามีใจ การแชทไปมาเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล คุยไปเรื่อยฆ่าเวลาอะไรเงี้ย เขา ยังไม่ได้คิดลึกซึ้งอะไรไม่ได้อินยังไม่ได้มีใจไม่เปิดยังไม่ได้เปิดใจด้วยแบบ ไม่ได้ปิดหัวใจนะคะแต่ยังไม่ได้เปิดหัวใจให้อ่ะคิดออกปะ แล้วก็ ถ้าแชทมาก็ตอบพูดคุยกันไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวด้วย คนคนนี้ ไม่ได้เก็บเรื่องคุณมาคิดเป็นการส่วนตัวด้วย แบบสมมุติว่าบอกว่า good night นะวันนี้ยินดีที่ได้คุยคือคุยกันเยอะมากเลยแต่ว่า good night และแยกย้ายเขาไม่ได้เก็บไอ้เรื่องบทสนทนาใดๆมาคิดมานู่นนี่นั่นเลย ต่อให้วันพรุ่งนี้กลับมาคุยกันแล้วเขาจะจำได้ว่าอ๋อเมื่อวานคุณบอกคุณไปกินผัดกะเพรามาเขาจำได้แต่ว่า มันไม่ได้มีความหมายอะไรก็แค่จำได้เพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ เขาเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ ตัวคนคนนี้ค่ะเป็นคนฉลาด เรื่องมากเลือกมาก เขารู้ว่า เขาต้องการอะไรแบบมีลิสต์ของตัวเอง ในเรื่องของการตามหาแฟนหรือพ่อของลูกแม่ของลูกอะไรเงี้ย ตามไพ่อ่ะคุณยังไม่ตอบโจทย์เขาในเรื่องนี้ นะคะแต่ว่ามันอาจจะมี ความ ถ้าเป็นคนคุยเก่าหรือเป็นแฟนเก่ากลับมาคุยกันนะมันมีความผูกพันบางอย่างมันมีความแบบความทรงจำดีๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย หรือตัวคุณน่ะ รีมายเขาหรือว่าย้ำเตือนให้เขานึกถึงใครบางคนที่เขาเคยรักเคยผูกพัน อาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยได้นะคะก็เลยทำให้เขาอยากพูดคุยกับคุณคุณมีความคล้าย กับใครบางคนอะไรเงี้ยค่ะ เขายังไม่คิดที่จะเร็วๆนี้เนี่ยเขายังไม่คิดที่จะเลิกคุยบล็อกหรือว่าหายไปหรืออะไรนะก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ เร็วๆนี้นะคะแล้วก็ เขาไม่ได้คุยเผื่อเลือกด้วยเขาไม่ได้คิดว่า จะต้องเลิกคุยวันนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้คือที่เขา คิดแล้วก็รู้สึกแต่ทีนี้หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้อ่ะ มีโอกาสสูงมากที่คุณจะไปดราม่าใส่เขาเพราะว่าคุณเสียใจที่ ทำไมไพ่ออกมาว่าเขาไม่รักไม่ชอบคุณนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกเสียใจทั้งที่ตอนแรกคุณรู้สึกว่าเขาคือ destiny เขาคือพรหมลิขิตเขาคือคนที่ฟ้าส่งมาให้เจอกัน อุตส่าห์ได้คุยกันนู่นนี่นั่นทำไมไพ่ถึงบอกว่า เขาไม่มีใจให้คุณอะไรเงี้ยคุณอาจจะไปตีโพยตีพาย มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นหลังจากนี้ แล้วก็ร้องไห้เสียใจเองทั้งหมดนู่นนี่นั่นทั้งที่ตัวเขาอะ ยังไม่ได้คิดอะไรไปไกลไม่ได้คิดอะไรเกินเลย ยินดีสำหรับมิตรภาพนี้ และก็ยังยินดีที่จะพูดคุยกันต่อไป ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ความหวังหลอกให้คุณรักหรือว่าทำให้คุณเสียใจเลย อันนี้คือในมุมเขาอะนะคะ โอเคเรื่องราวก็ประมาณนี้ขอบคุณมากที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>